ครับมาสำรวจป่านะครับ บริเวณอุทยานม่อนพญาแช่นะครับตอนนี้ถึงยอดเขาแล้วพระธาตุครับ อันนี้เพื่อนสักกลินครับสักกลิน
หนูครับเอทีหนูครับผม
เตรียมกระจัง เอทีหนูครับ วันนี้พา
เหนื่อยครับเหนื่อย
พามาฝึกงานครับเดินขึ้นเขาครับละลายไขมันครับแล้วก็ฝึกใช้ เข็มทิศด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นทีมใหม่ในเมืองลำปาง <laughs> จะมาเริ่มฝึกใช้ในพื้นที่ใหม่นะครับไม่ใช่พื้นที่ของเราเราก็ เดินได้นะครับในป่านี้นะครับ โอเคตอนนี้บรรยากาศบนเขาครับม่อนพญาแช่ มุมนี้จะเห็นเมืองลำปางทั้งหมดครับ นี่คือบรรยากาศ บน เจดีย์นะครับ พระธาตุม่อนพญาแช่นะครับ นี่คือเมืองลำปางทั้งหมดครับ ใช้เวลาพอสมควรครับเดินมาถึงที่นี่นะครับ สัมภาษณ์สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์อันนี้นี่ ร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เป็นไงบ้างเดินขึ้นมา
เดินขึ้นมาถามว่าเหนื่อยไหม
อิดอิดไหม
เหนื่อยมากครับ
อิด
ในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับได้ขึ้นมาพื้นที่บริเวณแห่งนี้นะครับ
อันนี้เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นเป็นนักเรียนก็มา ขึ้นที่นี่บ่อยโดดเรียนครับโดดเรียนที่นี่ที่แหล่งกบดานนะแหล่งกบดานโอเคครับ
โดดเรียนโดดเรียนมาบ่อย
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในภาคป่าและเข็มเข็มทิศครับ
เจอกันภาคสองนะครับ
ครับ ครับนี่เป็นเทคนิคการเคลื่อนที่บริเวณที่มีความลาดชันสูงนะครับแล้วก็เล็งพิกัดไว้ก่อนนะครับต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับบางที เพื่อ การชะลอความเร็วนะครับบางทีต้นไม้ อาจจะอยู่ห่างกันบ้างนะครับแล้วก็เลือกพิกัดที่ใกล้ไว้ก่อนนะครับค่อยๆไปทีละจุดครับก็ไปเลย ครับก็จับต้นเล็กไว้ครับ ลูดปลายไปนะครับใช้ถ่วงไว้ อ่าใช้เป็นตัวบังไว้ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนต้นครับ เปลี่ยนต้นครับ ความลาดชันสูงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพื่อนจะสาธิตให้ดูอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดูนะครับข้างบนนะครับมีมีอีกนายหนึ่งครับเดี๋ยว ตอนนี้ผมจะไป เป้าหมายต่อไปคือต้นใหญ่นั้นครับ อ่า เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้เป็นที่พิงได้นะครับตอนนี้กำลังทดสอบ เพื่อนอีกคนนะครับ หนึ่งสองสาม
ลองดูนะครับครูเด่นบอกนะครับหัวหน้าเด่นบอกนะครับ โน้มกิ่ง แล้วก็ไหลตัวลงไป ปึ๊บนะครับ
ดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่า นะครับนี่เป็นเป็นเทคนิคนะครับตรงนี้มีความลาดชันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบองศานะครับ อ่านี่เป็นเทคนิคนะครับตอนนี้ก็ เล็งเป้าหมายเอาไว้นะครับ อ่าเล็งเป้าหมายเอาไว้นะครับถ้าเป้าหมายเกินหาต้นไม้เล็กๆไว้ก่อน โอเคขยับมาขยับมาปุ๊บ ต้นใหญ่ อ่าสไลด์ตัวลงมาชั้นหนักครับ คว้าต้นใหญ่ไว้อ่าพักก่อนนะครับนี่หนึ่งช็อตก็ประมาณนี้นะครับ
อ่า จับครับ
รอบนี้ไม่ล้มนะครับ
ไม่ล้มครับเพราะว่า
เมื่อกี้กลิ้งมาเล่นที
เกียร์กิ่งมาแล้วนะครับ
<laughs> มีประสบการณ์แล้ว
ก่อนจะนิ่งก็กิ่งมาก่อนนะครับพี่น้อง
<laughs> โอเค
โอเคครับ
ถ้าไม่มีต้นไม้เล็กเราก็หาทิศทางที่มันเคลียร์หน่อยนะครับแล้วก็วิ่งไปหาจุดที่จะพักได้ อ่าอย่างเช่นตรงนี้ เล็งไว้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  ครับแล้วก็ต่อไปก็ อ่าพลิกไว้ โอเคนะครับ
ลองต่อครับ
รอบนี้มีล้มแน่นะครับมีล้มแน่ <laughs> พร้อมยัง เลยเลยนะครับ
ครับครูครูเป็นเลยครับ
โอเคตอนนี้
เหนื่อยเป็นเป็นเอกก็เรียกว่านะ เสือครูเลยครับโหกโหกโหกนะครับ <laughs> หายใจ
<laughs> โอเคไปต่อไป ปึ๊บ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  เบรกจุด ต้นนี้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  อ๋อทางเดินแล้ว
อ่าเป็นเซียนเกินแล้ว เดี๋ยวเราก็
ครับอันนี้เป็นทางเดินนะครับทางเดินอ่ารอบๆอ่าง อ่าง อ่าอันนี้ ไม้เทลแสวงเครื่องนะครับแสวงเครื่องเมื่อกี้ลงมาจากภูเขา
พะเลิดพะเลิด
อ่าพันเลิศครับพันเลิศ ค่อนข้างจะลาดชันสูงนะครับประมาณแปดสิบองศานะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องแสวงเครื่องนะครับ ในป่ามีเยอะแยะนะครับ เราอาจจะเอาไป apply ทำเป็นไม้ปิ้งไก่ ในโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยว หาพื้นที่ เหมาะๆก่อนนะครับ
เจอเส้นทางลุ่มแม่น้ำแล้วโอ้โหเหมือนเดิม สามปีแต่ไหนเดี๋ยวนี้เหมือนเดิมครับ
อ๋อนี่เป็นทางทางเทลเขาด้วยมั้งเนี่ย มีเส้นธงมีอะไรด้วย
นี่แหละเป็นที่วิ่งเทรล
ครับ โอเคครับไม่ใช่ป่าบ้านเราก็เข้าได้นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับนี่มีไม้ค้ำยันแล้วมีขาที่สองแล้ว
โอ้โหลานกลาง
มีขาที่สี่
ซ้อมเดินสี่ขาครับ
<laughs> ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ครับพี่น้อง ผมปลอดภัยมากเลยครับตอนนี้สู้ตายครับ
สู้ตายแล้วตอนนี้ สู้ตายเลย ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ตรงบริเวณครับ
ลานกลางเต็นท์
จะเป็นหัวอ่างนะครับหัวอ่างเดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์กันตอนนี้ป่าไผ่เนาะ หน่อไม้ไม่มี
ทำลานกลางเต็นท์ได้นะครับตรงนี้นะ
ครับเดี๋ยววันหลัง
สวยมากเลยสวยมากเลย
วันหลังมีจะลองทำโครงการนะครับหาสมัครพรรคพวกนะครับ เข้าร่วม ในการ เรียนรู้การใช้เข็มทิศ เพื่อ ใช้ในการค้นหาคนหายด้วยนะครับแล้วก็เป็นการ ฝึกกระบวนการค้นหา อย่างเต็มรูปแบบนะครับ โอเคครับ
นะครับ วิธีการแขวนกระเป๋านะครับ อันนี้ก็มีเชือกเชือกโพสิกนะเรียก เส้นเล็กๆนี่เรียกเชือกโพสิกนะครับ เชือกโพสิกนี่ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ ในระบบเชือกของนักกู้ภัยนะครับ เป็นตัวล็อกทุกอย่างล็อกอุปกรณ์ครับ และล็อกล็อกระบบเชือกด้วยนะครับ เร่งให้ตึงนะครับหรือหย่อน ระบบเชือกได้ หัวใจสำคัญของระบบเชือกก็อยู่ที่ เชือกโพสิกนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย เราจะทำที่ปิ้งย่างครับปิ้งย่าง เตรียมสถานที่ก่อนเรามี โต๊ะรับแขกแล้ว โต๊ะอาหารแล้วครับ นี่ เดี๋ยวให้ให้ คุณดูหาหาฟืนนะหาฟืน ครับตัวนี้มันจะเป็นไม้สองต้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องตัดทิ้ง ตัดประมาณครับเดี๋ยวเราก็ใช้เป็น ที่ปิ้งย่างไป โอ้ เมื่อกี้ก็ลืมไป นี้ดีกว่า
ซะหลัวก่อนใช่ไหม
อืมหลัวหลัวมา
หลัวเยอะแยะ <laughs> หลัวเรามีอ่า เยอะแยะมากมายครับ ถ้ามาตอนฤดูแล้งเยอะจะเป็นแบบนี้ครับจะมีทรัพยากรเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับ ดังไฟนะครับดังไฟ แต่ถ้ามาช่วงฝนตกนะครับก็ลำบากหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาหน้าฝนต้องพกพวก หัวเราเยอะๆนะครับเนี่ยก็ต้องหาไกลครับใกล้ๆเยอะๆนะครับ นึ่งข้าวนะครับ ทอดหน้าก่อน แล้วห่อข้าวมาด้วย
มีไม้ต้มไอ้มาม่าก็ได้นะ
นี่นึ่งข้าวแล้วต้มมาแรงเลยอันนี้นะ
ฮะ
ว่า ว่าหรือว่า
เนาะ
อ๋อไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมครับ
วิดีโอ
อ๋อโอเค
นี่เราก็มีที่นั่งแล้ว
สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาอีกสองนาทีนะครับสองนาทีจะเที่ยงวันนะครับ เป็นครับไส้กรอกไส้กรอกครับโดย
ไส้กรอก หนังกรอบหนังกรอบย่างครับ
หัวหน้าเด่นครับหัวหน้าเด่นครับอ่าเดินทางมาไกลนะครับวันนี้เดินทางมาจาก
ชิ้นไก่เจาะ
ครับ จากบ้านเกิดครับบ้านเกิดอำเภอเถินนะครับ วันนี้มาพา อ่าคณะและทีมงานนะครับ เดินลัดเลาะป่าบุกเบิกอ่าพื้นที่ วนอุทยาน เขตของวัดม่อนพญาแช่นะครับ ก็เดินตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่ประมาณสิบโมงนะครับ เดินเลาะแล้วก็ขึ้นไปไหว้กราบ นมัสการพระธาตุนะครับ บนดอยแล้วก็ตอนนี้เดินลงมาด้านล่าง นะฮะ นี่มื้อเที่ยงละครับมื้อเที่ยง ลงมาที่อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำนี่ก็สมัยก่อนเป็นนักเรียนก็ ใช้เวลาว่างตอนเรียนนะครับ หมายความว่าโดดเรียนมานะฮะใช้เวลาว่างนะครับโดดเรียนมา มาออกกำลังกายกันเล่นน้ำตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผ่านมาเกือบสามสิบปีนะครับได้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูพื้นที่ แล้วก็สำรวจพื้นที่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวทางหัวหน้าเด่นเขาจะมีกิจกรรมการฝึก การเดินป่าการใช้เข็มทิศแล้วก็ การใช้ระบบเชือกนะครับ เดี๋ยวจะค่อยออกมา
นี่เป็นการยังชีพครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้เรื่องการ
การยังชีพในป่าครับตอนนี้
ยังชีพในป่าด้วยนะครับ นี่เราจะทำการย่างอ่าเสบียงเสบียงวันนี้ หัวหน้าเด่นขนมาเยอะนะครับขนมาเยอะ
มาเยอะครับวันนี้ เป็นเคสตัด
สองคนนี่ก็พอพอได้พอได้ท้องได้อิ่มแล้วครับวันนี้นะฮะ
เหลือเฟือครับเหลือเฟือ อย่าไปครับอย่าไป
วันนี้ขอให้เรียกมาโอก่อน <laughs> มาพร้อมนะครับวันนี้อาหารหลักห้าโมงนะครับ ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน มีหมดนะครับไทยนะครับคนไทยคือความเป็นศาสนาพุทธ ต้องให้เจ้าที่ก่อน คำแรกที่จะลง มาโอเมืองเถิน เมืองเถินส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวย นะครับได้ feel feel อ่าเขาเรียกว่า กึ่ง camping ครับกึ่ง camping ครับวันนี้มาครับมาลองไฟนะครับลองไฟนะครับ
<laughs> ดูว่าลูกชิ้น ไง
สุดยอดเลยครับ
เปรี้ยวไหม
อันนี้ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นหมูใช่ไหมฮะ
เปรี้ยวไหมครับเปรี้ยวไหมครับ ลูกชิ้นคู่ครับ <laughs> ลูกชิ้นคู่
อ๋อ
ลูกชิ้นคู่อันนี้ลูกชิ้นคู่ แล้วก็
นี่อะไรครับ
วางอย่างนี้ก็ได้ครับ
สองตัว
ปั๊บ อ่าแขวนไว้ <laughs> มันลน แล้วก็ เขี่ยถ่านเข้าไปนะครับที่ไฟแรงๆแล้วก็ เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อ่ะ
นะครับอะไร
อ่ะ มา ชุงวับ
เพิ่มกลูโคสให้ร่างกายนะครับ
ลูกคอส
หวานเจี๊ยบ บายหัวหน้าเด่น คนเมืองเถินนะครับคนเมืองเถิน
มาแล้ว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 
อ๋อเก็บกินเลยเก็บกินเลยวะ ว่าแต่หวานเจี๊ยบนะครับ เสบียงจะหมดแล้ว
ไฟลุกแป๊บเดียว มีขนาดมีขนาด
กินได้หมดครับตอนนี้
ไม่เป็นไรกำลังดีมีเดียมมีเดียม ก้อนหินก้อนก้อน
อ๋อ
ก้อนหิน
ร้อนนี่นะ เดี๋ยวจะติด
เออเอามือก่อนใส่ใส่ก็จะตีก่อน ฉีกฉีก ฉีกฉีก
ก็เหนื่อยครับเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย ในการเดินเท้าเปล่า
ขาดการฟิตซ้อม
นะครับนานมากครับครับ
อ่อนซ้อมอ่อนซ้อม
ครับ
อันนี้อันนี้
เหนื่อยแต่ว่าพอมาเจอ
สภาพแล้วเป็นไงบ้าง
เจอตอนนี้เจอกับข้าวเจออะไรรอแล้วเนี่ย ความเหนื่อยหายไปเลยครับปิดปิดทิ้งนะครับ
ตรงนี้เป็นอ่างนะครับเป็นอ่าง อ่างเก็บน้ำ ครับ
แต่ทุกอย่างความเหนื่อยมันอยู่ที่ใจนะครับอยู่ที่ใจครับถ้าใจสู้ทุกอย่างไปได้หมดครับ
ตรงนี้ที่ที่นี่ที่นี่เขาเรียกที่ไหนครับ
นะครับอันนี้นี่ ที่นี่เป็นอ่า วนอุทยานแห่งชาตินะครับของ
ม่อนพญาแจ้
วัดดอยบ้านพญาแช่นะครับ
โอเค จังหวัดลำปางครับจังหวัดลำปาง
จังหวัดลำปางครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
หลังจากใช้เวลาสักพักนะครับเราก็ได้อาหารกลางวันกันแล้วนะครับวันนี้
คนเมียงเอาห้องว่าล้ำขนาดนี้
ลำขนาด <laughs> ลูกชิ้นสองไม้
อื
<laughs> อืม
ม
ข้าวกรอก มีเดียม กำลังดีครับย่าง
วิวหลักร้อยครับบรรยากาศหลักล้านนะครับ นะครับ อร่อย
ด้านหลังเป็นพระธาตุครับ ดอยพระธาตุ ม่อนพญาแช่ครับ อืมหนังกรอบ
อร่อยอร่อย
ที่นั่นก็ ทำง่ายๆครับเชือกหนึ่งเส้น มันติดมีด นอนได้ครับนอนได้
นี่เติร์ครับเติร์เติร์หลัง
อืม
อร่อยมากครับ
อร่อยนี่หิว
ทั้งสองอย่างครับ
<laughs>
เมื่อกี้ท้องร้องรอแล้ว
โอกาสต่อไปจะ ต้องหาทีมครับ มาเป็นคณะ
มาแคมปิ้งกัน
แคมปิ้งทั้งคืน นะพอซอง
ตัวซอง เดี๋ยวให้ตบท้ายนะครับ ต่อมาปาล์มแล้ว
เอาไปร้อนก็ สกอร์ครับมีเดียม กำลังดี หนังกรอบหนังกรอบ
รอบหน้ามาอีกแน่นอนครับพี่น้อง รอบนี้รอบปฐมฤกษ์ เปิดป่าก่อนเปิดป่า
ปลาปลา อืม
ตัวสองเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
ตัวสองเลย
หมูข้าวเหนียว
แม่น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 
แกงข้าวเหนียว
กินได้รสชาติได้
ติดมีด ตั้งแคมป์เนาะหมดเลย
เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเนาะ
ฮะ
เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเลย
ถ้าถ้าทำกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆนะ
อืม
ไม่อ้วน
เนาะ
รับรองมันได้ รีแลกซ์ทั้งร่างกายเลย เดินผ่านแขนขาแกว่งมัน
ผ่อนคลายจิตใจด้วย
อืม
สบายใจด้วย
สบายใจไหมครับเนาะ มันก็เรื่องงานเลย
ไม่
มีปัญหานาๆก็ลงมาเด้อ คนเขาบอกว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
แม่น ไม่ไปเป็นเพลงกัน
อืม
อร่อย พอเล่นจัดเต็มเกินเดี๋ยวกัดแล้วเนี่ย
<laughs> วันนี้ยังไม่ได้ เดินเข็มทิศเต็มเข็ม วันนี้ยังไม่เดินเข็มทิศเต็มรูปแบบครับมาสำรวจเส้นทางเบื้องต้น
เซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
เบื้องต้นก็ได้ทำแผนที่ใน Google Earth มาแล้วนะครับ กลัวกลัวเพื่อนร่วมทีมจะจะเข็ดหลาบ
อ๋อมีพระเลิศพระเลิศมาแล้ว <laughs> ระหว่างทางหกคเมนตีลังกามาแล้วครับ
วันนี้ พามาฝึกงานกันครับโอเคถ้าผ่านอย่างนี้ รอบหน้าเราขึ้นยอดเขากัน
ไปได้หมดครับขอมี
อืม
ใจที่เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อม เพราะเราใจเกินร้อยอยู่แล้ว
สวัสดีครับเราก็มาดูสถานที่จริงครับใน ใน Google Earth ครับนั้นมาลงลงลงภาคสนามพื้นในพื้นที่เลย มาถึงอ่างครับตรงนี้
ข้าวอร่อย รอบหน้ามีแน่ครับ
อืม
เสบียงเตรียมพร้อม
ต้องมีไฟล้างตาแน่นอน
ครับ รอบหน้าจัดเต็มครับ
แบกเต็นท์มาด้วย
รอบนี้ขอเป็นอาหารว่างไว้ก่อน
อืม
น่าจะไม่ว่างนะอาหาร
ไม่ว่างเหรอ
<laughs> ออกของนู้น นู้นออกทางเสด็จนี่เหรอ
ใช่ใช่ ละกลางเนอะออม โอเคครับ ต่อไปเป็นการนำทางกลับด้วยแผนที่ Handy จี พี เอส นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปแผนที่นะครับ ตอนนี้เราเราจะกลับแล้วนะครับ เบื้องต้นอยู่หน้าแรกนี่คือพิกัดปัจจุบันของเรานะครับ แล้วก็ จะกลับไปเส้นทางที่เราปักหมุดไว้เป็นเป็นรถนะครับ ที่จอดรถแล้วก็เข้าไปที่ธงนะครับ ที่ธง ก็เลือกสถานที่ที่เรา mark เอาไว้นะครับ ที่จอดรถ มันจะขึ้นขึ้น ฟังก์ชันขึ้นมาเยอะแยะนะครับ เราก็ไปที่ go to เลยนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอตอนนี้มันไม่เสถียรนะครับ แต่สิ่งที่เสถียรก็คือว่าการรับสัญญาณดาวเทียมก็จะมี ระยะกิโลเมตร แล้วก็องศาที่ชี้อยู่นะครับ จะมองข้างล่างก็ได้นะครับ หรือมองมองเข็มทิศก็ได้ แต่เข็มทิศตัวนี้ไม่สามารถนำทางได้นะครับ ตอนนี้อยู่อยู่ที่สามร้อยสิบองศานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี เข็มทิศแบบแมนนวลนะครับ อันแรกนะครับ ขอแนะนำว่าถ้าเป็น ตัวนี้ครับอ่าลองดูตรงนี้นะครับ อันนี้ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ อันนี้สามร้อยองศานะครับ สามร้อยองศานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ในตัวแอปตัวนี้มันบอกว่าสามร้อยสิบองศา แล้วก็ ขยับมานิดหน่อย ทีนี้เราก็ดูว่านี่เส้นแดงๆนะครับ เส้นแดงตัวนี้ แล้วก็ สามารถมองไปตามทิศทางนี้เลยนะครับ ถ้าอยู่ระยะไกลเราก็จับพิกัดจากต้นไม้หรือภูมิประเทศ จุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อไป นะครับ ถ้าเรามีเข็มทิศแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ามองด้านบนนะครับเราก็ตั้ง เข็มทิศ ครับให้ลูกน้ำตรงตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือสามร้อยสิบองศาแล้วก็หมุน ครับ สามร้อยสิบองศานะครับ แล้วก็หมุน ครับทิศทางจะใกล้เคียงกัน อ่าตอนนี้ โอเคครับทิศทางใกล้เคียงกันครับ หรือว่า เราจะ ใช้ส่องดูด้านในนี้นะครับด้านในนี้นะครับ ไปที่ สิบองศา สามร้อยสิบองศานะครับ สามร้อยสิบ โอเคแนวนี้นะครับแนวนี้เหมือน ตรงกับ เข็มทิศตัวนี้เลยนะครับ ตรงกับเข็มทิศตัวนี้นะครับ สามร้อยสิบองศา ครับสองตัวนี้ แนวนี้ที่เราจะไปกันนะครับ การเดิน ถ้า เราเดิน ตามตัวนี้ถ้าไม่มีเข็มทิศแมนนวลนะครับ เราเรามองเรามองทิศทางแบบนี้ได้นะครับหรือว่า หรือว่าเราจะใช้วิธีการเข้าไปที่แผนที่นะครับแผนที่ตัวนี้ ปุ๊บนะครับ ตรงนี้คือที่จอดรถของเรานะครับ ตรงที่เป็นม่อนพญาแช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเราเมมเอาไว้นะครับ เราก็จะไปตรงนี้ เราจะทำการเดินให้ตัวไอคอนคนตัวเนี้ยเดินให้เข้าใกล้ธงตัวนี้มากที่สุดนะครับ จนถึงธงตัวนี้ดีกว่านะครับ นั่นคือพิกัดที่เราจะต้องเดินไปณตอนนี้นะครับจากที่เราดู ระยะที่เราจะไปถึง ตัวนี้ก็จะบอกอยู่ที่อ่าสี่ร้อยสามสิบเจ็ดเมตรนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเดินไปถูกนะครับ ถ้าเราเดินใช้ตัวนี้เดินไป ถ้าเดินถูกต้องนะครับ ระยะทางนี้จะลดลงลดลงลดลงจนถึงที่สุดนะครับ โอเค ทีนี้ เราก็ถึงเวลาสำหรับถ้าเราหลงป่านะครับ หรือว่าเราต้องการแคปพิกัดไปเรื่อยๆนะครับ พิกัดตัวนี้เลขตัวนี้นะครับ เราสามารถแคปเอาไว้แคปเอาไว้แคปหน้าจอไว้ มันจะได้ทั้งเวลานะครับ แล้วก็เลขพิกัดสำหรับการช่วยเหลือ หรือว่าเราจะสำรวจพื้นที่นะครับ เส้นทางทำเป็นเส้นทางได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพิกัดของ latitude longitude นะครับ ก็จะเป็นจุดทศนิยมนะครับ ตัวนี้เราจะรองรับบน Google Earth เราสามารถไปทำแผนที่เดินทางได้ โอเคครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆครับไปตอนนี้ขากลับแล้วครับ ตอนนี้มีสี่ขาแล้วไม่ห่วงแล้ว
ตัวช่วยแล้ว
<laughs> แบบเป็นเส้นทางอะเส้นทางเขาวิ่งกันครับ วิ่งเทรลวิ่งเทรลบรรยากาศครับตอนนี้เขาค่อนข้างสูงชันนะครับโอกาสหน้าต้องต้องเต็มสเต็มนะครับ ขึ้นยอดเขาครับนี่เป็นเส้นทางที่เขาวิ่งกันครับวันนี้มาสำรวจเบื้องต้นในระยะใกล้ๆก่อนนะครับ ทดลอง